เอาละครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงที่ 4 ของ Chef's Table เราวันนี้
ค่ะ
น้องแนนเป็นช่วงที่รอคอยนะ
ใช่อยากทานมากเลย
หลังจากที่ทำมาทั้งวัน
ค่ะ
เกือบ1 ชั่วโมงเต็มที่เรานั่งทำกันเนี่ยยืนทำกัน3เมนูเลย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทวนให้ท่านผู้ชมได้ทราบอีกทีก็เมนูสุดท้ายเริ่มก่อนเลยเมนูนี้
ค่ะแซลมอนแซ่บค่ะ
แล้วก็
ผัดฉ่าทะเลค่ะ
แล้วเมนูอีกจานแรกเลย
หมูผัดซอสเกาหลีค่ะพูดถึงก็ครบทุกชาติเลยนะคะอาหารของเราวันนี้
โอ้โห เหรออ้าว
ใช่เพราะอันนี้ก็แบบไทยๆอันนี้เกาหลีอันนี้ก็แบบ
ก็มีเกาหลีไทย อันนี้จะออก European นิดๆผสมผสานอ่าฮะ
ใช่อิตาเลียนได้ใช่
เอาละเราจะชิมอันไหนก่อนเดี๋ยวขอชิมก่อนดีไหม
ดีค่ะ
เดี๋ยวเชฟขอตักให้
<laughs> ดีค่ะ
อันน้องแนนตักก่อน
โอเค
เลือกชิ้นที่สวยที่สุด
โอเค
ต้องเอาน้ำซอสไปเยอะๆนะครับ
ใช่
น้ำซอสสีเขียวๆเนี่ย ที่ท่านผู้ชมได้ชิมกันเนี่ยซอสสีเขียวเป็นฝีมือของ ไม่ใช่ของเชฟนะครับของน้องแนนเขา นะ
ต้องถามก่อนว่าแบบว่าแซ่บหรือเปล่าถ้าบอกว่าแซ่บถึงบอกว่าแนนทำ ถ้าเกิดบอกว่าไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่บอกว่าเชฟทำ
<laughs>
<laughs> อร่อยไหมคะ เป็นยังไงบ้าง
ใครชิมแซลมอนแซ่บบ้าง
อืม
แซ่บไหมฮะ แซ่บ <laughs> ขนาดเนี่ย
<laughs>
พริกเนี่ยที่เราปั่นยังไม่ละเอียดพอนะ
ใช่ค่ะ
โอเคก็ จานนี้เป็นจานเรียกน้ำย่อยได้
ดีค่ะ
ดีมาก เรามาจานสองเราเป็นหมูก่อนดีกว่านะเพราะว่าตัวนั้นจะสุดยอดแล้วมันเป็นรสจัดมาก
ดีค่ะ <laughs> อร่อยอร่อยเก็บไว้ทีหลังสุดใช่ไหม
น้อง แนนเชิญนะคะ อันนี้เราเนี่ยหน้าตาที่เราผัดไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม เกาหลีเกาหลีอ่ะ
จริงๆแล้วนี่เห็นงาเนี่ย มาเลย คืออาหารเกาหลีเขาจะมีกลิ่นงานะฮะ
ใช่ค่ะ
จะมี รสเผ็ด เขาไม่ใช่เผ็ดแบบพริกของบ้านเรา
อืม
จะเผ็ดแบบพริกหยวกเนี่ย
ค่ะ
ปาปริก้าเนี่ยนะฮะ ซึ่งคนเกาหลีเขาจะเอาพริกเนี้ยไปทำเป็นคล้ายๆน้ำพริกเผาบ้านเรา
อืม
มาชิมจานที่แบบ เรียกได้ว่า เด็ดสุดเผ็ดสุดแล้วกันน้องแนนเลือกเลยว่าจะเป็นอะไร
ค่ะ โอเค
จะชิมอะไร
เอากุ้งละกันค่ะ
เอากุ้งแล้วกัน
โอเค
นะ พี่เชฟขอ ปลาหมึกแต่ขอเป็นหนวดนะฮะ
ชอบทานหนวดเหรอคะ อืม
มันแบบคือผมถึงบอกให้เป็นจานสุดท้ายนะผู้ชม มันจะต้องมีข้าวสวยด้วยนะ
ใช่กำลังบอกว่าอยากได้ข้าวมาก
แล้วเผ็ดร้อนอยู่ในปากแต่จริงๆแล้วเนี่ย จานนี้ต้องบอกเลยว่าผมเองเป็นคนชอบทานกะปิเพราะนั้นเนี่ยผัดฉ่าผมจะค่อนข้างมีกลิ่นกะปิค่อนข้างแรงแต่รสชาติแน่น
ค่ะ แน่นมาก
นะ
เรียกว่าครบรสจริงๆครับ
วันนี้จริงๆแล้วดูสีเขียวๆแต่โอ้โห
เผ็ดมาก <chuckles>
เผ็ดนะฮะ เดี๋ยวก่อนฮะยังเผ็ดเต็มปากเลยท่านผู้ชม
<chuckles>
เอาล่ะ น้องแนนถามความรู้สึกวันนี้นิดนึง
ค่ะ
ว่า เดี๋ยวนี้ รายการ Chef Table ของช่องเราเนี่ยเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะมีแค่
ค่ะ
แขกรับเชิญคนเดียวเลย
ค่ะ
แล้วมาร่วมกันปรุงทั้ง3เมนูเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ นันเชื่อว่าการทำอาหารเนี่ยเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายยิ่งถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยรู้สึกว่าโอ๊ยผู้ชายคนนี้มันน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยถ้าเกิดได้เป็นพ่อบ้านก็จะแบบ
ครับ โอ้โห
เราก็จะนั่งเฉยๆ
แต่ไม่ใช่ท่านผู้ชมถ้าเกิดได้เป็นพ่อบ้านก็ไม่ได้ทำครับที่บ้าน
ก็จะไม่ทำใช่ไหมคะ
คือจริงๆแล้วก็งานข้างนอกเยอะแต่เวลาที่บ้านก็อาจจะมีเวลาที่พิเศษพิเศษนะครับแต่คงไม่ได้ทุกวัน
ใช่ อือหือ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเชฟจริงแล้วก็ทำงาน 14-15 ชั่วโมง
ก็ใช่ค่ะ อือหือ
ก็
สนุกมากแต่ว่าแนนแบบเพิ่งรู้ว่าจริงๆทำอาหารนี่เหนื่อยมาก
ท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งในบิ๊กซีสำโรงแห่งนี้นะครับบิ๊กซีจัมโบ้สำโรงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีคำถามจะถามผมก็ได้ถามน้องแนนก็ได้เชิญครับใครถามอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ
จะถามครับอยากจะถามว่านอกจากปลาแซลมอนแล้วอ่ะสามารถนำปลาชนิดอื่นๆมาทำได้ไหมครับ
โอ้โห
อืม
คำถามที่ดีนะครับ
เออใช่ใช่ใช่
คำถามที่ดีว่า เราไม่ใช่มีปลาแซลมอนอย่างเดียวนะครับที่ทำแซลมอนแซบแต่การทำปลาแซลมอนแซบเนี่ยเป็นปลาดิบ
ค่ะอือหือ
ฉะนั้นปลาดิบปลาทุกชนิดที่เป็นปลาทะเล นะครับขอย้ำนะครับเป็นปลาทะเลปลาน้ำจืดไม่เหมาะจะทำมาทำเป็นอาหารดิบเพราะจะมีพยาธิเยอะปลาทะเลน้ำลึกเนี่ยจะดีที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ อืม
และอีกปลาหนึ่งที่ผมแนะนำมาก ฮามาจิแต่ก็แบบ
ฮามาจิ
นะฮะฮามาจิเป็นปลาญี่ปุ่น
ก็คือทุกอย่างที่ทำซูชิก็คือเอามาทำได้
ทุกทำที่ซูชินะฮะทำได้เราต้องกินซูชิแต่ว่าเราแปลงรูปแบบจากซูชิเนี่ยมาเป็นอีกรูปหนึ่ง
อือฮึ ค่ะ เป็นฟิวชั่น <chuckles>
ได้นะครับโอเคไหมครับคำถามอื่นไหมครับ
ก็อยากจะถามว่าเคล็ดลับความอร่อยของผัดฉ่าทะเลคืออะไรคะ
อืม
โอ้โหสำหรับเคล็ดลับความอร่อยของผัดฉ่าทะเล
ค่ะ
อันแรกเลยเนี่ยเครื่องผัดฉ่าต้องถึงเครื่อง
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
น้องแนนทำเนี่ยเครื่องผัดฉ่าต้องมีกระเทียมมีพริกกระชายผิวมะกรูด
อือฮึ กระชาย ค่ะ
นะครับกะปิ
อืม
ปั่น เครื่องสดๆอันนี้อันดับแรก
ค่ะ
อันที่สองเนี่ย ผัดฉ่าทะเล ของที่เป็นของทะเลต้องสด
อืม
สดในที่นี้ไม่อาจจะว่าเป็นสดในแช่แข็งก็ได้ในรูปแบบแช่แข็งก็ได้แต่ของต้องสด
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับสองอย่างแล้วนะครับ
อีกสองอย่าง
อันที่สาม นะครับเวลาผัดฉ่าทะเลเนี่ยต้องใช้ไฟแรง
อืม
นะครับมันจะต้องถึงรสชาติต้องใช้ไฟแรงๆเลย
ค่ะ อือฮึ
แล้วเขย่านะครับ ที่สี่เนี่ยขาดไม่ได้เลย คือความรัก
อ๋อ
นะ เราต้องใส่ใจเข้าไป
ค่ะ
ชิมเข้ามานะครับ
อันนี้ทุกเมนูเลย
ทุกเมนูต้องใส่ใจต้องใส่ความรักเข้าไปว่าโอเคนะครับเวลาใส่นี้ต้องดูพิถีพิถัน
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
นั่นคือเอาใจใส่ของมัน
ค่ะ
นะครับ4อย่างถ้าเกิด4อย่างนี้ไม่อร่อย จะกลับมาหาเชฟอีกทีอีกเสริมอีกนิดหนึ่ง ผมเน้นเครื่องปรุง
อือฮึ
น้ำปลาเนี่ยเราต้องใช้น้ำปลาอย่างดี
ค่ะ
กะปิก็ต้องใช้กะปิอย่างดี
อือฮึ
กะปิมีขายในตลาดเท่าไหร่ครับ กิโลละ50กับกิโล150ต่างกัน นะ
อืม
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
คำถามอื่นมีครับ เชิญครับ ครับ
ค่ะ โอ๊ยนี่เห็นไหมเห็นไหม
นี่เลยโอ้โหนี่คนนี้เลยให้คนนี้ตอบเลยได้ไหม
ความจริงเมื่อกี้ได้แอบกับไปกระซิบว่าถ้าเกิดแบบว่าชมเนี่ยจะให้จานนี้เลย
อ้าว
<laughs> มีคนยืนยันแล้วว่าแซ่บ
ใช่จริงๆแล้วเนี่ย ของสด
ค่ะ
นะครับมะนาวใช้มะนาวสด
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
อือหือ
ใช้หัวน้ำปลาอย่างดี นะเพราะนั้นเนี่ย พอปั่นไปแล้วแล้ว balance ของรสชาติเปรี้ยวเค็มเผ็ดมันจะ balance กัน
ค่ะ อือหือ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราต้องให้ความ balance กัน นะครับแล้วใส่ทุกอย่างปั่นเข้าไป
อือหือ
นะครับเน้นใบผักชีสดๆเน้นใบสะแหน่สดๆนะครับถ้าเกิดกระเทียมที่ใช้เป็นกระเทียมไทยได้ยิ่งดีมาก
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ โอเคไหมครับ เอาละครับ เรียบร้อยนะครับก็ถ้าเกิดไงก็ฝากคำถามไว้ที่เว็บไซต์ของเราได้นะครับที่ www.foodplanettv.com นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเหมือนกันท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านถ้าเกิดติดตาม
ค่ะ
ชมไม่ทัน
ค่ะ
หรือต้องการชมเคล็ดลับน้องแนนเขาใส่อะไรไปบ้างเขาปั่นยังไงก็เข้าไปชมย้อนหลังได้ที่
ค่ะ
www.foodplanettv.com นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
น้องแนนมากๆที่ให้เกียรติมาร่วมรายการ
ค่ะ
Chef's Table เราวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณ Big C Jumbo สำโรงแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นแหล่งรวมสินค้าที่มีคุณภาพสำหรับ
ค่ะ อือฮึ
ผู้ประกอบการหรือแม้กระทั่ง
ค่ะ
ประชาชนทั่วไปซึ่งต้องการซื้อของดีคุณภาพถูกนะครับ
มีทุกอย่างเลย
ทุกอย่างมีครบเครื่อง เรื่องอาหารว่างั้นเถอะนะครับก็ต้องมาที่นี่ได้นะครับหรือท่านผู้ชมท่านไหนต้องการเข้าไปดูรายละเอียดหรือสมัครสมาชิกก็ติดต่อตามที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมรายการ Chef's Table ของเราก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ ที่นี่เวลาเดียวกันนี้ วันนี้เราทั้งสองท่านขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Thank you นะ
ขอบคุณค่ะ
Thank you ครับ